สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็สิมาผัดหมู ใส่ พริกพี่น้องพริกหวานแล้วก็เห็ดแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ มาเรามาหั่นของกันนะคะ อันนี้น้ำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ผักเรามีสารเนาะเราก็หั่นแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้ามีเวลาไม่มีก็ยี่สิบนาทีค่ะ เราก็จะตีเกลือให้เกลี้ยงเลยนะตีเกลือให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นของลงค่ะแช่ไว้ค่ะเพื่อนๆของทุกอย่างมีสารเนาะ สารฆ่าแมลงเนาะถ้าไม่มีมันก็ ไม่งาม ของเขาก็ไม่ได้เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็แกะออกนะคะเพื่อนๆ ก็ปลูกจากจีนเมืองหนาว มันน่าจะมียาเยอะจีนก็ แล้วก็ แช่ยาออกก่อนเนาะ เอาเกลือแช่ออกก่อนค่ะ ไม่อันตราย สวยงาม หั่นเห็ดค่ะ เห็ดนี่อร่อยค่ะเพื่อนๆ ใส่หอมหัวใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ เกลือมันก็จะดูดออกกัด กัดยาวค่ะเพื่อนๆ ก็ทิ้งไว้ค่ะ มีเวลาก็ครึ่งชั่วโมง ไม่มีก็ยี่สิบนาทีก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ไปล้างค่ะ เรามาเตรียมหมักหมูนะคะ กระเทียมหกขีบค่ะ อ่า ผักชีรากผักชีหนึ่งรากนะคะเพื่อนๆ พริกไทยประมาณสิบเม็ดค่ะเพื่อนๆนะ หมูถ้าจะให้อร่อยจริงๆต้องหมักค่ะเวลาผัด พริกไทยก็ประมาณสิบเม็ดค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ พริกไทยใส่พวกนี้ลงไปค่ะ จะได้หอมๆ ทีนี้เราก็มาหั่นหมูหมักกันนะคะเพื่อนๆ หมูนี่สันคอหมูนะคะ จะนุ่ม จะอร่อยมากค่ะ มันจะติดมันนิดๆด้วยสันคอหมู เสร็จหั่นเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เราก็ใส่สามเกลือลงไปนะคะ ใส่สามเกลือลงไปค่ะ เราไม่ต้องใส่ถุงมือหรอกค่ะ เพราะเราทำกินเองเนาะ ใส่น้ำตาลไปค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ รสดีค่ะ ครึ่งช้อนชาพอค่ะ แล้วก็ขยำนะคะ ขยำให้เข้ากันค่ะ มีเวลาก็ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง อร่อยมาก เดี๋ยวถ้าไม่มีเวลาก็ยี่สิบนาทีก็พอค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่อยไปผัดนะคะ เทน้ำมันลงค่ะ ใช้น้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูผัดของจะอร่อยมากค่ะ พอค่ะ ใส่เยอะก็ไม่ดีค่ะน้ำมัน แก่แล้วกินน้ำมันเยอะไม่ดี เพราะเราต้องใส่น้ำมันหอยอีกนิดนึง ใส่หมูลงไป ใส่ผักลงไปค่ะ พอหมูสุกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ใส่ผักนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันหอยไปช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวไปสองช้อนโต๊ะพอค่ะ น้ำตาลไปครึ่งช้อนพอค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ ไปในหมูแล้วหมักหมู นี่ก็พอค่ะไม่เยอะนะคะเพื่อนๆก็ผัด ลองทำค่ะเพื่อนๆอร่อยนะคะ มีประโยชน์ด้วยค่ะ แค่นี้เราก็ได้ผัด